เราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง OTOP นครสวรรค์ กับโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุค 4.0 เมื่อวันที่ 28-29 ธันวาคม 2564 โดยมีนางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP ให้มีความสามารถและมีทักษะในการจัดจำหน่ายสินค้าในตลาดออนไลน์ ขายเก่งอย่างมืออาชีพ ให้ตอบโจทย์ตลาดออนไลน์อย่างตรงจุด ฝึกปฏิบัติถ่ายภาพและวิดีโอ รวมถึงเทคนิคการแต่งภาพและวิดีโอ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ และยังรวมไปถึงการเขียนคอนเทนต์ และการไลฟ์นำเสนอผลิตภัณฑ์อย่างมืออาชีพ OTOP นครสวรรค์ เราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินโครงการโดย พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 OTOP นครสวรรค์